มันจ้าซะเหลือเกินนะ โอ้นี่ โอ้ต้องหาแว่นมาใส่แล้วครับเนี่ย สวัสดีครับ ผมจาก SC Forlife นะฮะ วันนี้เราอยู่กับไอเทมนะครับ ผ้า Transformation Towel นะ ซึ่งก็คือคนเรียกว่าผ้า3สีนะฮะทำไมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้นะ โอเค ความสามารถนะครับ MDef บวก5นะครับ แล้วก็ต้านการโจมตีแบบไร้ธาตุแล้วก็ Water อีก 10% ทุก2อัปเกรดได้พอดี 3% นะ อันนี้เยอะมากนะ สมมติคุณตีบวก10 ใช่ไหม คุณจะได้5ทบ5ทบ 95% APD นะฮะ เยอะมากๆนะครับอันนี้ แล้วที่เด็ดเลยเนี่ย ถ้าหากคุณตีถึงบวก10 ขึ้นไปได้นะ คุณจะได้รับโอกาสในการตี auto spell Lord Vermilion แล้วก็ Chain Lightning นะครับ เงื่อนไขคือตีระยะใกล้นะ อันนี้ดีครับดี แล้วก็ทุกๆ1อัปเกรดเนี่ยจะเพิ่มโอกาสอีก 0.5% บวก10 ก็ 8% นะฮะ ถ้าใส่สโมกี้ด้วยนะฮะ ก็จะได้ผลรวมอัปเกรดเนี่ยมาบวก MTK 5 หน่วยแล้วก็ธาตุ 1% ตีบวก 20 ได้ก็เป็น 100 MTK แล้วก็ธาตุ 20% นะฮะ ส่วนอัตราการออกถูกต้องไหม 8% จริงหรือเปล่า นี่ก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะเท่าที่ลองเคาะทีละครั้งดูนะครับ Lord of Vermilion กับ Chain Lightning ก็ออกง่ายนะ เอาจริง มันง่ายพอๆกับมาโดกัมเลยนะ คือถ้าเราตีไปเนี่ยมันออกเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้คือลองชกทีละหมัดทีละหมัดนะ นี่ออกบ่อยอยู่นะ ถือว่าไม่แย่นะครับ อันนี้ damage อาจจะน่ารักไปหน่อยนะ เดี๋ยว Vermilion เนี่ยต้องรอปรับ rebalance นะฮะ ก็จะดีขึ้น ส่วนถ้าใครที่ใส่แหวนปาสุสุนะฮะ ก็จะแรงขึ้นอีกเยอะอยู่นะ แต่สำหรับผมนะครับ เท่าที่ดูนะ ผมไม่น่าจะแรงขึ้นเยอะกว่านี้มากนะฮะ เพราะว่าตัวของผมเนี่ยเป็น auto spell ผสม critical นะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้แรงที่สุดในสายเวทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่เวทเต็มๆซะหน่อยนะครับนะ มาดูกันดีกว่าว่า auto spell จะประมาณไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไล่ Shadow Spell Meteor นะฮะ แล้วก็กดยาเร่งนิดหน่อย เอา AP 193 นะครับ แล้วก็ดูทั้งหมดนะ ตอนนี้ auto spell มีไอเทมหลายชิ้นนะครับ ก็คือมาโดกัม Shadow Spell Shadow Set นะฮะ แล้วก็มีตัวปักดีๆ แล้วก็ตัวมัฟคานเฟิร์นนี่แหละนะ นี่โหรัวอยู่นะ อันนี้ โอเค มา ทีนี้เดี๋ยวเราตีจริงๆกันนะ เราจะใส่ทุกอย่างตามที่เราลงประจำเลยนะครับ แล้วก็เราอ่ะจะไม่คัดเลยนะ จะนับ1นาทีเต็มๆนะฮะ DPS เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค กลับปฏิกาก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไม่คัดเลยนะครับ1นาทีให้ดูเลยนะว่าอะไรออกเท่าไหร่บ้างนะครับ ประมาณไหนนะ โอเคครับ ไปนะฮะ โอเคหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาใส่แว่น นะครับแล้วเดี๋ยวเราวัด damage ก่อนเลย ปั๊บ ก็ตีได้14ล้านนะฮะ ถ้าสังเกตนะครับว่าตัวของไอเทมเนี่ย Chain Lightning กับตัว Lord Vermilion นี่ลงตลอดเวลาเลยนะเหมือนตัว Psychic Wave นะครับ ก็ถือว่าดีนะแรงนะครับอันนี้ น่าหาทำมาก โดยรวมถ้าตีบอสนี่ถือว่าเก่งขึ้นเยอะมากนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยมันมักจะเป็นตัวของ บอสตัวเดียวกับลูกน้องนิดหน่อยใช่ไหมการที่เรามีหลอดมาเคลียร์ลูกน้องเพิ่มนะฮะมี Psychic Wave เพิ่มนะฮะ ตัวของ Meteor Lord Psychic Wave เนี่ยจะเคลียร์ลูกน้องทิ้ง แล้ว Chain Lightning เนี่ยจะรัวที่บอสอย่างเดียวครับนะ เพราะฉะนั้นตัว Chain Lightning เนี่ยแรงนะประมาณเกือบแสนนะครับอันนี้สำหรับผมนะถ้าเป็นใครคนอื่นก็อาจจะแสนขึ้นไปนะ DPS นี่จะช็อตบอสเยอะมากนะครับนะสังเกตได้คือบอสจะโดนตัว Chain Lightning ตลอดเวลานะ ทำให้บอสเนี่ยโดน damage เต็มๆนะครับอย่าง Chain Lightning ถ้า100,000ใช่ไหมก็โดนครั้งแรกแสนถัดมาเหลือประมาณ 80,000 70,000 ลงมาเรื่อยๆนะแต่มันก็เป็น damage ทุกวินาทีที่บอสจะโดนเพิ่มเติมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า damage เยอะมากนะสำหรับ skill Chain Lightning นะฮะส่วน Lord of Vermilion นั้นก็ต้องบอกว่ายังไม่แรงเท่าไหร่นะครับมันเป็นได้ skill แบบช่วยในการเพิ่มลายใส่ตัว monster ช่วยเคลียร์มอนช่วย stun มอนนะฮะ เพราะฉะนั้นตัว skill เนี้ย ถามว่า ดีไหมต่อให้มีแหวนปาสุสุผมก็ว่าไม่เท่าไหร่นะอันนี้จริงๆแล้ว นะฮะ แต่ให้แน่เลยคือตัวภาพติดตาเลยก็คือตัวบอสเนี่ยจะสร้างลูกน้องออกมาใช่ไหม แล้วเราก็จะทำการเคลียร์ลูกน้องทิ้งไปหมดได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าเบอร์เซบัฟเนี่ยลูกน้องมันเป็นตัว mini boss นะ ซึ่งเลือดเยอะอยู่นะอันนี้คือเจ็บมากจริงๆแล้วแต่เราตีแล้วลูกน้องหายเกลี้ยงนะครับนะ ส่วนที่ผมกำลังเสียเลือดตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าโดนบอสตีนะฮะ โดน Evil Land นะฮะแล้วก็โดนตัวของสะท้อนเวทนะฮะ สะท้อนเวทใส่นะครับเราก็เลยจะตายเหมือนกันนะอันนี้ ตอนนี้ skill damage ที่แรงที่สุดในตัวนะครับ ก็คือตัวของ Psychic Wave ซึ่ง Psychic Wave ไม่โดนเบอร์นะฮะ เพราะว่ามันเป็นไรธาตุ เบอร์เซบัฟเลยตายช้านะครับ ส่วน damage รองลงมา ก็คือ Chain Lightning นะครับ ซึ่งอันเนี้ยโดนบอสเต็มๆนะครับ เห็นไหม ถ้าไม่มี Chain Lightning นี่คือเบอร์เซบัฟนี่คือเราแทบจะไม่ได้ข้ามแล้วนะ เพราะว่า damage ที่เราจะทำได้ต่อไปก็คือตัวของ Meteor Soul Strike Lord Vermilion นะฮะ ที่เหลือคือไม่มีแล้วนะ damage ที่เหลือคือไม่มีแล้วมี Double Light อ่ะ Double Light อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่ว่าตัวของผมไม่ได้เปิด Double Light ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าใครจะฆ่าเบอร์เนี่ย ไม่มีตัวของมัฟนี่นะฮะ ก็ถือว่าจะขาด skill ที่ใช้ได้มี damage ฝากหวังได้เนี่ยอีกอันหนึงไปเลยนะ ก็คือ Chain Lightning นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว auto spell นั้นผมแนะนำให้มีมัฟนี้ไหมนะ ผม recommend สุดๆเลยฮะ ถือว่าต้องมีเลยก็ว่าได้นะ เพราะมันเป็น skill damage ที่สูงนะครับ แล้วก็เป็นท่าที่ไม่ได้เป็นไร้ธาตุนะ ตอนแรกเราใช้ตัว Psychic Wave เพราะมันเป็นไร้ธาตุใช่ไหมมันใช้ง่าย แต่ตอนนี้เราต้องการ skill ที่ไม่ใช่ไร้ธาตุ เพราะว่าไร้ธาตุเราตีแรงและ เหลือแค่ skill อื่น ที่จะตีบอสอย่างอื่นโดนด้วยนะครับ อย่างเช่นวิญญาณอย่างที่เห็นนี่แหละนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเบอร์เซบัฟนะครับ ที่มันจะมี mechanic สะท้อนเวทนะฮะ ซึ่งเราเจ็บไหมก็เจ็บครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นตายเพราะว่าเราแรงไม่พอ <laughs> นับเป็นข้อดีไหมเนี่ยนะ โอเคนะครับ นั่นก็คือเบอร์เซบัฟนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะนั่นนี่ก็เป็นตัว item ของตัวมัฟสามสีนะฮะ เรียกได้ว่า auto spell ต้องมีนะฮะ ทุกอาชีพเลยนะฮะอันนี้ และที่พลาดไม่ได้ก็คืออย่าลืมกดติดตามสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับ โอเค เอาไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ